วันนี้จะมาทำผัดสะตอกุ้งหมูสับกันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอ10ไลค์ค่ะ10ไลค์นะคะไปเราไปชมกัน อันดับแรกนะตำเครื่องก่อน แม่ใส่พริกแห้งนะ3เม็ดแล้วก็พริกสด4เม็ดเล็กๆไม่ใหญ่ ตะกี้แอบใส่เกลือไปหน่อยนึง ให้ มันละเอียดเร็วๆ
พริกสดไม่ต้องใส่อะแม่
ใส่พริกสดไปด้วยใส่พริกสด4เม็ดแต่ไม่ได้เม็ดใหญ่นะ แต่ใส่พริกแห้งด้วยอะไรใส่พริกแห้งแล้วมันจะอร่อย ใส่กระเทียม กะตามชอบชอบกินกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะ แต่แม่ ใส่ประมาณ10กีบ
กีบเลย
กีบกระเทียมกระเทียมจีนนะจ๊ะ ปอกเปลือกเรียบร้อย แล้วก็ใส่หัวหอมไป
ต้องละเอียดมากไปแหละ
ก็ พอผัดอะ ละเอียดมากไหมหรอไม่ต้องถึงกับยุบยิบก็ได้ ละเอียดยุบยิบ
อะไรหล่นอ่ะ
หล่นก็ หัวหอมหล่นช่างมัน ใส่กะปิ แค่นี้ เพราะว่าสะตอกับกะปินี่มันต้องเข้ากัน เวลาผัดแล้วก็หอมถึงข้างบ้านอุ้ยทำอะไรหอมจ้างอย่างเงี้ย ฝากกดไลค์สัก10ไลค์นะคะขอกำลังใจให้คุณแม่ด้วยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วยุ่งมากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ วันนี้สตอก็จัดเต็มเลยนะคะ ซื้อแบบแกะแล้วอ่ะ ไม่ได้มาแกะเองนะ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อแมคโคร แกะเรียบร้อย
เราราคา
200 กรัมก็ราคาเนี่ย แรงอยู่นะโอเคตำพอหยาบๆได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอ
ไปเราไปผัดกันขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดกันนะคะ ผัดไอ้นั่นก่อน ผัดเครื่องก่อน ใส่น้ำมันพอประมาณ น้ำมันร้อนๆ ไม่ต้องรอเดือดจัดใส่ไปโลด แต่ไม่ต้องคนก่อน กลิ่นมันจะหอมหวยชวนใจ เนี่ย
ได้เหรอ
พอ ใช่แล้วเราก็ใส่หมูลงไป ใส่เครื่องลงไป
ใส่กุ้งเลยเหรอ
ใส่ไปเลย มันจะหอม
ไม่จะใส่สตอเยอะขนาดนี้จริงๆเหรอ
ใส่เยอะดิ โอ้ยตากล้องกินคนเดียวก็หมดแล้ว
ไม่หมูมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
โอ้อันนี้ไม่เยอะนะมังกร แล้วเราก็
ก็อะไรอ่ะ
ใส่น้ำล้างครกลงไป
ก็ใส่ดิ
อย่าพึ่ง กลิ่นมันจะได้ เนี่ยจ้า
โอ้ยบึกบึน
กินที่ไหน ของจะสวย รอแป๊บสตอนี่ตะกี้แช่เย็นนะล้างน้ำเย็นให้มันสตอมันเด้งๆ
ยังไงอ่ะ
มันจะได้กรอบๆไง แม่ ล้างแล้วแช่ตู้เย็นด้วยรับรองอร่อยกรอบอร่อย ระหว่างก่อนรอสุกมันจะได้เข้าเนื้อกัน ใส่น้ำตาลปี๊บเพราะว่ามันเค็มแล้วแหละ เราใส่กะปิไปไงแล้วก็ตอนตำก็ใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ ตอนตำเราก็ใส่เกลือ
ไม่ใช่อ่ะ
แม่ใส่ ไม่ได้ใส่ใบมะกรูด
อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้าครบสูตร
อันนี้คืออะไร
อ๋อสะเก็ดน้ำตาล ใส่ไป เพิ่มความฉ่ำนัว
แม่น้ำตาลไม่ละลายปะ
ไหน โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็กลิ่นน่ะเนาะใส่อันนี้หน่อยนึง
ใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
นิดเดียวเพื่อความกล่องกลม ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงทุกทีก็กินเกลี้ยงอ่ะนี่แหละสูตรนี้แหละ สูตรนี้แหละ
ได้ตักรอบเดียวอ่ะ
คือแม่ยังไม่ทันจะมากินก็หมดอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะวันนั้นได้ตักรอบเดียว แล้วมันก็หมด
นี่นะ พรึบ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 เดือดนี้ ใส่นะ
โอ้น้ำเยอะขนาดนี้เลยอะ
โอ้ย เป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อย
ใส่กระถินแทนได้ไหม
อะไรนะ
ใส่กระถินแทน
ก็เป็นสตอเม็ดเล็กอะเหรอ
อืม
ก็ต้องเยอะหน่อยนะ กว่าจะได้ชามใหญ่ๆเนี่ย ชิมไหม
แม่ก็ชิมดิ
แต่คิดว่าอร่อยแล้วแหละ ไม่ต้องชิมหรอก พอคลุกๆใช่ไหม หลังจากนั้นมันสุกแล้วแหละ ปิดแก๊สแล้วก็บีบมะนาว มันจะได้อีกรสนึงเลย
มันสูตรไหนเนี่ยแม่มันบีบมะนาวเนี่ย
สูตรใต้คักๆนี่แหละ
อันนี้คือของแท้ใช่ไหม
ของแท้ ของแท้แท้ว่าเลย อร่อยรับรองหมดเกลี้ยง ข้าวหมดหม้อ มาค่ะ มาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน
แม่ทำเหนียงออกดิ
อะไรนะ
อย่าทำเหนียงออก
นี่นะ เลือกเลย แต่สตอนะ คำใหญ่ๆ นี่นะจ๊ะ
เออไหนข้าวอ่ะแม่
เน้นกลับไง นั้น สุด
ยังไงอ่ะ แม่บอกว่าสูตรคงไม่มีใครรู้หรอก
อร่อยสุด
เออแล้วไงต่อ
ๆ มันต้องมีคำต่อไปอ่ะ กินแล้วแบบว่า ได้ความขมของสตอนิดๆ ได้ความละมุนของหมูสับ นี่
รสชาติเป็นยังไงมันจืด
มันไม่จืด มันเข้มข้น
มันจืดมันไม่เค็มมันไม่หวานอะไรแบบเนี้ยน้ำมันเยอะอะไรแบบเนี้ย
มันเข้ม รสชาติเข้มข้น
อ๋อ
มีความเผ็ด กับความขม
อ๋อ
ความหวาน ความกลมกล่อม อันนี้เลยชิม ชิมให้ดูอีกคำหนึ่ง นี่นะจ๊ะ นี่ เด็ดมาก กุ้งมันเด้งๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์10ไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปดีๆใหม่ค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ
อันนี้คือดีใช่ไหมแม่
อะไรนะคะ
อันนี้คือดีใช่ไหม
ที่สุด สตอนี่ก็คัดสรรอย่างดี กุ้งก็อย่างดี หมูสับก็อย่างดี
แล้วรสชาติอ่ะ
รสชาติดีเยี่ยม นี่นะจ๊ะ อีกคำหนึ่ง